สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้มาเลยเด้อครับผมเลขของพ่อหลองครับพี่น้องเนาะเลขตั้งหลักครับพี่น้องครับ หรือว่าเลข ประกบคู่ครับ อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเด้อครับพี่น้องงวดที่ผ่านมาครับผม ครับ เข้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนี่ยแหละครับผมครับ เลขของพอครับพี่น้องเนาะแถวล่างเลข ไม่มาด้วยกันครับผมเป็นที่ทราบกันดีมีสองสูตรเด้อครับผม ครับ คลิปนี้ก็จะมาตามต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับเลขของพ่อหลอง แล้วก็เก่ามาเชียร์ก็จะมาวิเคราะห์ใส่กับ เลขเด่นของเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องหนึ่งงวดว่างหัน วิเคราะห์ หนึ่งมาหนึ่งหกครับผมเน้นบน ครับ สำหรับเลขที่พี่น้องอ่าล่ออีกชุดหนึ่งก็คือเลขร้อยมาลัยบนล่างนี้ได้ครับผม เดี๋ยวก่อนมาเชียร์ จะนำมาเสนอครับพี่น้องเนาะครับเป็นเลขมาครบบนล่างนี่นะครับ ครับ เอาในคลิปนี้ครับผม มา เบิ่งเลขตั้งหลักพ่อหลองนำกันครับผม เลขเด่นตัวใดครับพี่น้องเนาะเลขตัวใดมาใดเลขตัวใดมาบ่ใดครับไปรับชมรับฟังเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องสิบหกพฤษภาคมหกสิบเจ็ด ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อหลองเก่ามาเชียร์ก็ขอ ขอบพระคุณพ่อหลองเด้อครับผมครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมอยากจะติดต่อพ่อหลองครับพี่น้องเนาะติดต่อผ่าน เก่ามาเชียร์ได้อครับผมครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้าสอง ห้าหกหนึ่ง ห้าแปดหนึ่งเจ็ดครับหรือว่า แอดไลน์ครับพี่น้องเนาะ ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสามครับ มีสองเบอร์ครับพี่น้องศูนย์เก้าสอง ห้าหกหนึ่ง ห้าแปดหนึ่งเจ็ดครับ เอา ก็ไปรับชมรับฟังกันเลยครับพี่น้องเลขพ่อหลองครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขของพ่อหลองครับในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมกันเลยครับ
ครับ
พ่อครับ
ครับ
ก็มาเชียร์สวัสดีพ่อหลองครับผม
สวัสดีครับ
ครับพ่อ
ครับ ครับ
กินข้าวแลงไปครับผม
โอ้ย นั่งอยู่นี่ละ
ครับ
ยังไงได้กินเยอะ
โอ้เห็นต้องกินอยู่ กินเด็กอยู่นี่นี่
ครับ
กินเด็กอยู่นี่นี่
ครับครับครับว่าได้กินเนาะ
ครับ ได้หลายพ่อพอหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง <laughs> ว้าเถอะเต็มเต็มเลย
ครับ
ครับ เจ็ดมากกันหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดพอว่าครับผม
ครับครับ
โอ้สูตร
สี่สี่สี่ศูนย์เจ็ดกับสิบเจ็ด
ครับ
แล้วก็สี่ศูนย์หกกับสิบหกนะ
โอ้ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับครับครับ
โอ้คักอยู่พอวันนี้ เลขตั้งหลักก็สุดยอดครับผม เลขแถวบ่มานำกันกับบ่มาครับ
ครับ
แถวล่าง
ผมว่า
ครับมีแต่เลขดังทั้งนั้นเลขเก่ามาเชียร์เบิ่งอยู่
ครับ
ทั้งเก้าสองเก้าห้า หกเก้า บ่มา มื้อนี้ลูกก็มา ตามแนวทางเช่นเคยครับพ่อ
ครับ
เอาทั้งสองสูตรแล้วครับผม
ครับ
ครับ อยากไปเรียนสูตรน้ำพออยู่ดินี่
ครับ
<laughs> จะไปหาพ่ออยากพ่อสอนสูตรให้
ครับครับ
ครับ หาพ่องวดนี้บ้างดูครับผมบาดนี้
วันนี้เขาต้องตั้ง เลขหลักที่ตั้งแปดหกสี่ไว้
แปด หกสี่
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
ครับทั้งไตกับศูนย์หนึ่งสองสามห้า
ศูนย์หนึ่งสอง สามห้า
ครับ
ครับผม ของครับพี่น้องพ่อจะมองเห็น เลขไปครับผมบาทนี้ วันนี้ก็ บ่หันตัว ตัวเด่นหลุดนะพ่อเนาะงวดนี้เด่นได้เนาะครับผม
ไม่เรียกวิ่งเก้าเจ็ดไปเลยจะว่าเก้าหกเจ็ดเนี่ย
เก้ากับเจ็ด
ครับ
อ๋อเบิ่งอยู่ในหลัง ขีด ครับผมเก้ากับเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
เก้ามาได้พ่อบาทนี้
สมมติว่าสมมติว่าเก้ามาเนี่ยเขาต้องซื้อในศูนย์เก้านี่
ซื้อใส่ทางล่างพี่เนาะครับ
ครับครับครับ
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าแล้วได้หยังอีกพอ ที่
คันเก้ามาก็ที่ ที่ที่เหนือเลขกันคันมักเลขเก้าก็ มันร้องเลขให้เด็กจะออกได้
งวดนี้เป็นสงสัยอยู่แม่นบ่พ่อ
ครับ คันเลขให้เด็กออกนี่ เลขทั้งเด็กมันจะออกแปดสามเลยสามแปดแปดสามไปเรื่อย
อ๋อนี่แปดสาม
ๆอ่า
ส่วนตัวพอมักตัวใดนอนี่ ว่าหันพอมักเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์พอบอกเลย
ครับ ครับครับ
งวดนี้พอมักตัวใดครับผม
วันนี้ก็มักเลขเก้าหมดแล้ว
โอ้ เก้าอีหลี
ครับ
คือจับให้หน่อยได้พอศูนย์เก้าตัวเดียวหนึ่งบ่
ถ้าเก้ามากเขาก็ซื้อเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเนาะ
อ๋อซื้อใส่ตั้งล่างนี่
ครับ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
มันต้องเลขหลักนี่มันต้องมีเลขหลักหนึ่งอีกเลขหลักนี่ผมว่าผิดเลขตกกันมัน เขาตั้งเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ไว้
อ่ะ โอ้นี่อีกสูตรหนึ่ง
ครับ
เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่
เอาเอาทั้งล่างไว้ห้าหกเจ็ดแปดพอออกเท่ากันเลขขึ้นเนี่ย
ห้าหกเจ็ดแปด
พอออกเท่ากัน ถ้าเลขเจ็ดมาออกเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดโมแมน
โอ้ ครับ
เลขเจ็ดมากอ่ะ มันจะออกศูนย์เจ็ดตัวเขาเนาะ
ครับผม ครับ เดี๋ยวใกล้ๆมือเก่ามาเสียจะมาถามพอตอนนี้พอกำลังอ่านวิเคราะห์อยู่ ถ้ามักตัวใดแต่ว่าพอมักเก่าเนี่ยนะครับผม
ครับ ครับ
มัน เลขที่อยู่ทางหลังอันเส้นนี่คือเก้ากับเจ็ดนี่จะเป็นเลขวิ่งเนาะพ่อเนาะตะกี้ก็ได้ครับ
ครับครับครับ
เป็นเลขเด่นเด้อครับผม เก้ากับเจ็ด พ่อก็มักเก้าคือกันครับผม เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเนี่ยนะครับผม
ครับ
ถ้าแปดก็จะเป็นแปดสาม ศูนย์เจ็ดก็จะเป็นศูนย์เจ็ดครับผม อยู่ในนี่ก็สองสูตรกับมีเทิงเลข
ครับ
บ่มานำกันความเด้อครับผมทั้งสองสูตรคือแถวไต่ครับ ตามสูตรพอ
ครับ
นี่แหละครับผม เอา สำหรับ มื้อนี้เก่ามาแชร์ก็โทรมาหาพอช่วงนั้นกับพ่อขับรถอยู่เนาะ
ครับครับครับ
ครับ ก็ยังไหวอยู่บ่พอขับรถก็ได้
โอ้ย กำลังยังดีอยู่แต่ว่าขาไม่ดี
<laughs> ใจก็สู้อยู่แล้วที่พ่อ
ครับ
ใจก็สู้อยู่แล้วแต่ว่าร่างกายบ่นั่นปานใด ครับ จั่งใดก็ระมัดระวังพออากาศมันร้อนนำ ครับ
ครับครับครับ
เอา ใกล้จะแล้วไปแล้วพอแนวกิน
ผมเพิ่งจะอยู่ว่ายากดอกเนี้ยเด็กๆตามตกป่านี่ก็ยึดป่าว่า
<laughs> ป่นปลาหรือต้มปลาพอ อืมต้มปลา กินข้าวเจ้าแม่นบ่นี่พ่อนี่
ครับครับครับ
ครับ กินข้าวเจ้าอย่างเดียวครับมันย่อยง่าย กินปลาเอาเก่ามาเชียร์ก็ใกล้ๆมื้อลูกก็จะมาถามอีกเด้อพ่อ
ครับครับครับ
ครับผม เอาอยู่ดีมีแฮงเด้อครับพ่ออายุมั่นขวัญยืนครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ เลขพ่อหลองครับพี่น้องเนาะถึงเลขตั้งหลักเลยครับ เพิ่นก็มีสองสูตรครับผมครับก็ได้มาทั้งสองสูตรเลยครับพี่น้อง ครับเลขตั้งหลักครับผมงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมอ่าสิบหกพฤษภาคมหกสิบเจ็ดครับ แถวบนครับพี่น้องเนาะแปดหกสี่เก้าเจ็ดครับผม ครับ แถวล่างศูนย์หนึ่งสองสามห้าครับพี่น้อง ก็ตามเป็นตีทราบกันครับผมแถวล่างไม่มาด้วยกันเด้อครับผมแถวล่างไม่มาด้วยกัน ครับจะประกบคู่กันบ่ได้ครับพี่น้องเนาะครับ แถวแถวบนมานํกันได้เที่ยงงวดว่างหันก็มานํกันอยู่ครับผม แล้วก็ เด่นครับพี่น้องเนาะเก้ากับเจ็ดครับ พอกับมักเก้าแล้วครับผมถ้าเก้ามากพอกับให้ประกบใส่แถวล่างนี่แหละครับผมเก้าอยู่แถวบน เก้าศูนย์ ศูนย์เก้าครับพี่น้องเนาะเก้าหนึ่งเก้าสองนี่แหละครับ แล้วพอกับพูดถึงแปดพร้อมแล้วครับผมแปดมากก็จะเป็นแปดสามครับ เจ็ดมากก็จะเป็นเจ็ดศูนย์นั่นสิแหละครับผมเป็นตัวเก้าที่พอประกบหมวดว่างหัน สูตรสองครับผมสูตรสองกับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่แถวบนครับแถวล่างห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดไม่มาด้วยกันครับผมครับทั้งนี้ก็เป็นสูตรเลขไม่น่าลงทุนของพอได้ครับผมเลขไม่มาด้วยกันครับผมครับ ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเดินดีอยู่ครับพี่น้องเนาะเอาอยู่ครับนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขพ่อหลองเด้อครับผมครับสิบหก พฤษภาคมหกสิบเจ็ดครับเดี๋ยวเก่ามาเชียร์กัน ได้ชุดนี้แล้วก็จะมาวิเคราะห์ กับสูตรลอยมาไล่พร้อมครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันในคลิปต่อไปเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับผม สิบหกพฤษภาคมหกสิบเจ็ดสวัสดีครับ